อรุณสวัสดิ์ค่ะ and good morning. Welcome to English Fun with พี่อุ้ยอ้ายค่ะ เช้านี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับสนามเด็กเล่นค่ะ มีใครรู้ไหมคะว่าสนามเด็กเล่นภาษาอังกฤษคืออะไร สนามเด็กเล่นหรือ playground playground แปลว่าสนามเด็กเล่นค่ะ อย่างแรกเลยที่เราอาจจะเจอในสนามเด็กเล่นก็คือไม้ลื่นค่ะ ไม้ลื่นภาษาอังกฤษคือ slide slide แปลว่าไม้ลื่นค่ะ และมีใครชอบเล่นชิงช้าบ้างคะ ยกมือขึ้นหน่อยสิ ชิงช้าภาษาอังกฤษคือ swing swing และใครชอบเล่นม้าหมุนบ้างเอ่ย ม้าหมุนภาษาอังกฤษนั่นคือ merry go round merry go round แปลว่าม้าหมุนค่ะ ต่อกันเลยนะคะ ใครชอบโหนตัวบ้างคะ บันไดโหนตัวภาษาอังกฤษคือ monkey bar monkey bar แปลว่าบันไดโหนตัวค่ะ และมีใครชอบเล่นทรายบ้างเอ่ย ถ้าไปสนามเด็กเล่นก็ต้องเจอกระบะทรายค่ะ กระบะทรายหรือ sandbox sandbox แปลว่ากระบะทรายค่ะ และศัพท์คำสุดท้ายในหมวดหมู่ของ playground หรือสนามเด็กเล่น คือ seesaw seesaw หรือไม้กระดกนั่นเองค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ประโยคสั้นๆ ที่พี่อ้ายนำมาฝากคือประโยคที่ว่า Let's go on. Let's go on คือขึ้นไปเล่นหรือชวนกันไปเล่นค่ะ อย่างเช่น Let's go on the tree house. Let's go on the tree house แปลว่าขึ้นไปเล่นบนบ้านต้นไม้กันไหม ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ And that's it for today แล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย.